สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในปี 63 ของหุ้น ZIGA หรือว่าบริษัทซิก้าอินโนเวชั่นจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้นขนาดเล็กนะครับ ที่อยู่ในตลาด MAI อีกบริษัทหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ อย่างหุ้น ZIGA หรือว่าบริษัทซิก้าอินโนเวชั่นจำกัดมหาชน วันนี้ก็จะพามาดูงบผลประกอบการในปี 63 กันนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงพาเพื่อนๆมาดูงบผลประกอบการของหุ้น ZIGA นะครับ ด้วยความที่หุ้น ZIGA ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีข่าวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกระแสที่ดีนะ ก็คือเป็นข่าวในเรื่องของกัญชงกัญชานั่นเองนะครับ สำหรับหุ้น ZIGA เนี่ยเขาก็มีข่าวว่าเขามีการไปทำ MOU นะครับ หรือว่าสัญญาข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนาและก่อสร้างโรงเรือนปลูกกัญชากัญชงนะครับ กับบริษัท TSCG Group จำกัดนะครับ ซึ่งบริษัท TSCG Group ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ได้รับอนุญาตในการปลูกกัญชงกัญชาให้กับทางภาครัฐ ภายใต้กลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกและแปรรูปเกษตรกรรมอินทรีย์บ้านทุ่มแพนสำหรับหุ้น ZIGA เนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของการที่เขาก็จะไปทำในเรื่องของโรงเรือนนะครับ เพราะว่าธุรกิจของหุ้น ZIGA เนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายเหล็กโครงสร้างประเภท P-Size นะครับ ภายใต้ชื่อสินค้าของ ZIGA นั่นเองนะ แล้วก็พวกท่อเหล็กต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเขาก็จะไปอยู่ในเรื่องของการก่อสร้างโรงเรือนสำหรับการปลูกกัญชงกัญชานั่นเองนะ ซึ่งก็ไม่เชิงว่าจะเป็นการไปก่อสร้างนะครับ เข้าใจว่าจะเป็นการไปออกแบบโครงสร้างเหล็กนะครับ แล้วก็มาทำเป็นชิ้นส่วนเป็นอะไรประมาณนี้ ส่งให้กับทางตัวบริษัท แล้วก็ไปก่อสร้างกันอีกทีนึงหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าเข้าใจว่าก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้แหละครับ ก็คือมีงานเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ นี่ก็คือในส่วนของข่าวดีของหุ้น ZIGA นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในปี 63 เทียบกับปี 62 ของหุ้น ZIGA กันนะครับ เรามาดูกันที่ปี 63 นะ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 995.68 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 117.71 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 23 สตางค์ต่อหุ้น ในปี 62 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 795.30 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 35.26 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 7 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าในส่วนของรายได้รวมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของกำไรสุทธิในปี 63 นะครับกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี 62 ถึง 233% เลยทีเดียวนะครับเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่รายได้รวมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่ 2 ก็คือการจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับมันลดลงมาค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันก็เลยทำให้กำไรในปี 63 เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างที่เราเห็นนั่นเองนะครับ ถ้าเราย่อยไปดูในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับเรามาดูกันที่ไตรมาส 4 ปี 63 นะก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 213.15 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับก็คือ 38.26 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 8 สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาส 3 ปี 63 นะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 280.13 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 40.90 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 8 สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาส 4 ปี 62 นะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 203.69 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 2.94 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 1 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสข้างต้นนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ากำไรสุทธินะครับของไตรมาส 4 ปี 63 Q on Q ก็ลดลงมาประมาณ 11% นะครับในขณะที่ Year on Year นะกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาถึง 1,199% นะครับหรือว่าถ้าไปดูในส่วนของกำไรต่อหุ้นนะครับ Year on Year ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 700% เลยทีเดียว ก็ถือว่า Year on Year เนี่ยทำออกมาได้แบบดีมากๆเลยนะครับแต่ว่า Q on Q นะครับก็คือไตรมาสเทียบไตรมาสเนี่ยกำไรสุทธิก็อาจจะลดลงมานะครับก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าดูโดยภาพรวมแล้วนะครับก็คือดูทั้งปีเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ละกันนะครับในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาส ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในปี 63 เทียบกับปี 62 กันนะครับเรามาดูกันที่ปี 63 นะก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 1,383.60 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ 563.38 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 820.22 ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE นะครับเราก็จะได้ค่า DE อยู่ที่ 0.69 เท่า ในปี 62 นะครับก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 1,158.63 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ 405.82 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 52.81 ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE นะครับ ค่า DE ในปี 62 เนี่ยก็อยู่ที่ 0.54 เท่า จากงบแสดงฐานะทางการเงินข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าสินทรัพย์รวมในปี 63 ก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี 62 ประมาณ 19% ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินรวมที่เพิ่มขึ้นประมาณ 39% นะครับ โดยที่ผมย่อยลงไปดูในส่วนของหนี้สินรวมเนี่ย หนี้สินส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นหนี้สินหมุนเวียนภายในบริษัท ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เข้าใจว่าก็จะเป็นหนี้สินที่นำไปดำเนินงานนะครับ เพื่อให้เกิดรายได้ขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นหนี้สินอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนี้ที่ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยในปี 63 ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 9% นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเอามาคิดเป็นค่า DE เราก็จะเห็นว่าค่า DE ในปี 63 ก็จะค่อนข้างสูงกว่าของปี 62 นะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าหนี้สินก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ คือถ้าอย่าง MAI เนี่ยผมจะให้หนี้สินอยู่ประมาณไม่เกิน 1.5 นะครับ ซึ่งอันเนี้ยยังไม่ถึง 1 เลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ ปัจจุบันนะครับ ค่า PE ของหุ้น ZIGA ก็อยู่ที่ 23.44 เท่า ค่า PBV นะครับอยู่ที่ 3.36 เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV ของหุ้น ZIGA ก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับ ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 2.90% ต่อปี ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่กลางๆนะครับ ไม่ถือว่าสูงด้วย แล้วก็ไม่ถือว่าต่ำมากนะครับ ก็ให้กลางๆแล้วกัน กลางๆมาหาต่ำๆนะครับ สำหรับราคาของหุ้น ZIGA ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 5 บาท 90 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับหุ้น ZIGA นะครับก็มีการประกาศจ่ายปันผลไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ให้หุ้นละ 0.161 บาทต่อหุ้นนะครับ โดยขึ้น XD ไปเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2564 แล้วก็จ่ายในวันที่ 19 เมษายน 2564 นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ซื้อในวันก่อนวันที่เขาจะขึ้น XD นะ ก็หมดสิทธิ์ในการที่จะได้รับปันผลในวันที่ 19 เมษายนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น ZIGA ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น ซึ่งขึ้นรอบนี้นะครับก็มาพร้อมๆกับ volume ที่เข้ามา support ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างมีนัยยะที่สำคัญนะครับ มีความแข็งแกร่งในการขึ้นนั่นแหละก็ว่าได้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ก่อนหน้านั้นเราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้น ZIGA เนี่ยก็มีการย่อลงมาแบบเปิด gap เลยนะครับ จนหลุดตรงเส้น MA 24 วัน ซึ่งอันนี้เข้าใจว่าเกิดจากการที่เขามีการประกาศจ่ายปันผลนะครับ ดังนั้นราคาหุ้นก็เลยต้อง หล่นลงมาตามปันผลที่เขาจ่ายนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้น ZIGA เนี่ยก็เริ่มมีการกลับตัวขึ้นมาแล้ว พร้อมๆกับเส้น RSI ที่อยู่ในระดับที่ใกล้ๆกับ Oversold แล้วก็เริ่มมีการกลับตัวขึ้นมา ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับในการเข้าไปซื้อไปเก็งกำไรซะมากกว่านะผมคิดว่านะครับเพราะว่าผมไปดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าเส้น RSI ก็ค่อนข้างที่จะอยู่สูงอยู่เหมือนกันนะครับอยู่ประมาณเกือบๆแถวๆตรง overbought นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าใครจะเข้าไปลงทุนนะตอนนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เสี่ยงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ผมคิดว่านะตอนนี้มันเริ่มมี volume เข้ามาค่อนข้างเยอะแบบนี้นะครับแน่นอนว่าราคาก็มีโอกาสที่จะไปได้ค่อนข้างไกลนะครับอย่างไรก็ดีก็ต้องมาดูว่าเขาจะไปได้ขนาดไหนนะซึ่งผมคิดว่านะครับในรอบนี้เขาคงจะเล่นในเรื่องของกัญชงกัญชานั่นแหละครับก็คือหุ้นตัวไหนที่เกี่ยวข้องกับกัญชงกัญชาไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ยราคาก็มีโอกาสที่จะไปได้ต่อนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับแนวต้านของหุ้น ZIGA เนี่ยถ้าสมมุติว่านะครับวันนี้เนี่ยราคาสามารถขึ้นไปยืนตรงบริเวณ6บาท30สตางค์ได้เนี่ยนะครับราคาก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับโดยผมมองแนวต้านแรกเอาไว้ตรงบริเวณสัก8บาท10สตางค์นะครับตรงบริเวณนั้นที่เขาเคยเป็นจุดสูงสุดเก่านะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปตรงนั้นเราอาจจะต้องขายก็ได้นะครับถ้าใครถือตรงบริเวณนี้อะไรอย่างนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับถ้าราคามันหลุดตรง5บาท50เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่เราจะต้องคัดลอตออกมานะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาเก็งกำไรก็ลองเข้าไปดูแล้วกันแต่ว่าถ้าใครอยากจะเข้าไปลงทุนก็แนะนำว่าให้รอดูไปก่อนดีกว่านะครับเพราะคิดว่า ราคาตอนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วงของการเก็งกำไรแล้วแหละอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น ZIGA นะ โอเคถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ